การเพิ่มข้อมูล Section บนเส้นโครงการสามารถทำได้โดยกดปุ่ม New Section เลือก Attribute จากนั้นกดตำแหน่งช่วงของ Section เมื่อกำหนดช่วงของ Section แล้วกดปุ่ม Save New ระบบจะแสดงฟอร์มให้เลือก Attribute สามารถเปลี่ยน Attribute ได้ กรอกข้อมูล Title สามารถเปลี่ยนข้อมูลกมเริ่มต้นและกมสิ้นสุดได้ กรอกข้อมูลในฟอร์ม Attribute เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วกดปุ่มบันทึกข้อมูล รายการ Section จะแสดงทางด้านขวา สามารถตรวจสอบรายละเอียดของ Section ได้โดยการกดปุ่ม Preview ระบบจะแสดงรายละเอียดของ Section สามารถแก้ไขข้อมูล Section ได้โดยการกดไอคอนรูปดินสอ กรอกข้อมูลที่ต้องการแก้ไข เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วกดปุ่มบันทึกข้อมูลการแก้ไข และสามารถลบข้อมูลของ Section ได้โดยกดไอคอนถังขยะ จากนั้นกดปุ่ม Delete เพื่อยืนยันการลบข้อมูล เมื่อมีข้อมูล Marker และข้อมูล Section สามารถดาวน์โหลดข้อมูลเป็น shapefile ได้โดยกดที่ไอคอน shapefile ระบบจะทำการดาวน์โหลด shapefile ลงบนอุปกรณ์ของท่าน สามารถดาวน์โหลดข้อมูล Marker ได้โดยกดที่ไอคอนด้านบน ระบบจะทำการดาวน์โหลดข้อมูล Marker ลงบนอุปกรณ์ของท่าน และสามารถดาวน์โหลดข้อมูล Section ได้โดยกดไอคอนด้านบน ระบบจะทำการดาวน์โหลดข้อมูล Section ลงอุปกรณ์ของท่าน